ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต สอง ร่วมกับวัดทองดีประชาราม และที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาส จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาครูผู้สอนพระพุทธศาสนา ให้มีความรู้ความสามารถ เทคนิคและกระบวนการจัดการเรียนการสอน สู่การปฏิบัติเป็นวิถีชีวิต ณ ศาลาการเปรียญวัดทองดีประชาราม อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส โดยมีครูผู้สอนพระพุทธศาสนา เข้าร่วมอบรม รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ คน ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระโสภณคุณาธาร เจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส เจ้าอาวาสวัดทองดีประชาราม พระครูปลัดสุวัฒนปรีชาคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสรูปที่หนึ่ง เจ้าอาวาสวัดทุ่งคา และเจ้าอธิการสุชยา มุนิเสฏโฐ เจ้าคณะตำบลยี่งอบาเจาะ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสรูปที่หนึ่ง หัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็น ให้การอบรมในครั้งนี้ ซึ่งการอบรมตลอดสองวัน ประกอบด้วยการบรรยายธรรม การเจริญสมาธิภาวนา และกิจกรรมเชิงปฏิบัติการหลากหลาย เช่น ภัยศีลธรรมในโลกปัจจุบัน ครูที่ดีตามวิถีพุทธ และกิจกรรมเวิร์กช็อป พระพุทธศาสนากับชีวิตจริง เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจและทักษะที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชั้นเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งจากการอบรมในครั้งนี้ คณะครูได้กล่าวถึงความประทับใจ ส่วนหนึ่งได้กล่าวว่าได้รับความรู้มาก โดยเฉพาะธรรมะที่พระอาจารย์ได้เทศสอน ซึ่งหลายเรื่องสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังอยากให้พระอาจารย์ไปจัดกิจกรรมสอนนักเรียนที่โรงเรียน เพื่อที่นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องหลักศาสนามากยิ่งขึ้น ซึ่งความคิดเหล่านี้สะท้อนถึงความพึงพอใจและความตั้งใจที่คณะครูทุกคนจะนำเอาองค์ความรู้ที่ได้รับในครั้งนี้ไปประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอน รวมถึงการดำเนินชีวิตประจำวันอีกด้วยค่ะ